สบายดีพี่น้อง สบายดีอ่ะ สบายดีป่ะลุงอ่ะ
สบายดีป่ะลุง สิเมือแหละ
เออ แม่สวีท เออ จักหน่อยก็เมือเลย
จักหน่อยก็เมือ
เออ อันนี้ไปใส่แล้วเหรอ จักหน่อยก็เมือแล้วลูก อ่ะ หยิบกิน
นี่
น้อยน้ำมันก็ได้
ฮะ
ลิตร ลิตรน้ำมันก็ได้
แม่ย่านะ หัวจะเป็นอันนั้นนะ
ฮะ
หัวจะชอบเป็นอันนั้นนะ
เออ นะ ดอกหมดโทษโทษแล้ว
มาช่วยข่าวเด้อสิเอ้ย ไปเบิ่งสวนหมากแตงอีสีกับพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง
จักจะมันอันนั้นละปะจัก มันป่ง หากป่งอันนั้นละปะจัก นั่นแหละเนาะพี่น้อง เว้าเรื่องอันนะว่า เออ น่ะ สวนหมาก เออ มันออกอะเด้พี่น้อง เว้าเรื่องเว้ากับผัวอีสีเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง บาดเว้าก็จังเว้าได้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยสิได้อ้อแอสุงสิงกับเขา นั่นแหละอีสีมันจังบ่ค่อยอ้อแอสุงสิงกับเฮาปานใด คันเฮาเว้าแล้วเฮารวบรัดตัดตอนมันโลดได้ มันก็เก่งแหน่เด้พี่น้อง เออ คันบ่เว้าแล้วคือบ่เว้า คันเว้าแล้วก็จะมาจากสูหนาผู้ใด
ทั้งรถ ทั้งจักร ทั้งโอโตมาติก เงินหลาย ใช่
พวกเฮียแปงอยู่ป่ามักสาลีบ่
ไปใส่รถสวน
งงวยงงวยอยู่
มัน 2 ลิตร 1 2 ลิตรนี่
มากินน้ำมันหน่อยหนึ่ง
จูบมาสองต่ออยู่ เบิด
ยามถือกันได้เนาะ ก็ไอ้นั่งเฮียงกันป๊อกแป๊ก
เอาหอนเสียงน้ำโอ้โห ไม่ไหว
สิพาเอากินนะอีเอ้ย โอ้ย คือเอาคนขี้แลมแท้ดอก มึงจะมาเอาหมากแตงคือมึงแท้ หัวโปคนขี้รีบนะ
ซื้อนี่กันลิตรกับลิตรน้อยเลยใช่ไหม ลิตรก็ได้ ที่ปั๊มเนาะ
เอา ไปยืนห้าวนอนแขวว่องทั้งหลุมอยู่ ไม่อยากไปว่องทั้งเทิงพวกเขาว่องทั้งหลุม
<coughs> อ่ะพี่อ้ายแค่ว่องติ
มันออกไปชามมันออกไปชามเหลี่ยมเลย
บ่พี่อ้าย เอาเจ้าแค่ว่องซะบ่
เออ
อ้าว ว่า
งัดออกเบิดเลยแหละ
ว่าไปอ้าวฮาราว่ามีแต่ยายแปรแค่ว่อง ล่าสุดผัวก็ว่อง
ออกไปชามเลย แต่ก็ออกเบิดเลย
มันจะสูบยาหลายบ่
จักมันยัง
แต่มันยังอโลดบ่
ขี้ไล่ซึมต้นเม้นแล้วนะ
ที่ได้ดื่มหัวยอง
หัวยองทองปุ้ง
มันได้ จมเขาโจกินไปเลยใช่ไหม
บ่ได้บ่นอนจัก2,000
แต่ยังบ่มี
2,000หยัง 2,000 เงิน 2,000 บาท ไปได้2,000 บาทพอยังเงียงกับสิจูดส่วนกับโพดถิ่มแล้ว นอกพอยังเงียง
ฮะ
กินอีน่ะ
ว่าแล้วเรื่องมันอยู่ขายเบิดนี่มันได้เท่าไหร่
อืม ต้มเลาะขายเวาะแล้วก็เป็นพักเลาะขาย
ตั้งหูจักไว้เฮ็ด เฮ็ดหรือสิบ่เฮ็ดน่ะนะ
พอยังเงียงกับไปขายประกันกับไปขายหลุดก็หลุดเคยกับไปขายนะเฮ้ย
ได้ มันต้องหูจักรายได้มัน
สอยกันแล้วเว้ย
ซอยกันนะเฮ้ย
รายได้มันเท่าไหร่ ถ้ามันได้น้อยแล้วก็บ่ห้าวไปแล้วบัดนี้
เมื่อพี่หนาบ่เฮ็ดบ่แม่
จะหาช่วยเขาหัวเจ้าอะไร
หารับจ้างมา
กินบ่สิ
หางาน
มึงก็ลงไปขายทางบ้านปู่บ้านย่ามึงแถวบ้านนาหวาพุ่นน่ะให้เขาเจ้าซื้อซอย
ไม่ได้นะ บ่ได้เงินหมื่นสองหมื่นก็โอ้ย
เขาเจ้าก็ซื้อแหละ ลูกไผ่หลานไผ่ไปขายถุงละ20 บาท20 บาท
20,000เด้อพี่น้อง
เออ
เขาเจ้าก็ซื้อซอยโพดแหละ
ได้บ่หมื่นสองหมื่น
อุดหนุนลูกหลาน
10,000 20,000พี่น้อง
ได้20,000นี่เออปีหน้าเขาจะเฮ็ดว่าจะเฮ็ดอีกนะ
หกยังหกจักได้เท่านั้น
มันก็สิได้หั้นแหล้วบ่พื้นคันโฮมมันหนักเช่นแต่ตัวเลขหั้นแหละ
เออก็โฮมนี่แหละจังว่าให้เก็บเมืองมันแล้วจังจะฮู้จักว่ารายได้
แบบว่าเฮ้ย
มัน
มันเท่าไหร่ ถ้าได้น้ำซื้อกินน้ำได้น้ำซื้อน้ำหนึ่งว่าเอาอีกแล้วตัวนี้ก็ได้
เอาเขาเจ้าบ่ใช้จะเอาเงินได้ไส
หน่อยหาตัวใหม่น้ำใหม่ใส่แหล้ว
บ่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 
บ่
เออ
ได้ดอกเสื้อโลดแต่ได้
หาทางใหม่ใส่แล้วเว้ย
สมมุติเจ้าขายมื้อนี้ได้200นี่ก็เบิด
เออก็เบิดนี่พอไปซื้อมันบ่พอได้เก็บนะพ่อเฒ่า
เจ้าขายมื้ออื่นได้400ก็เบิด
เบิดอืม
มันก็บ่จักเงินแล้วบอกมันก็บ่จักรายได้มันแล้ว
ก็มีแต่จื้อแต่ตัวเลขซื่อๆหั้นแหละ
จื่อตัวเลขของถามหาเงินบ่มี
เออถือแต่ตัวเลขว่าได้เท่านั้นเท่านี้
มันก็บ่จักรายได้มันแล้วมันบอกปีหน้ามันก็บ่อยากจักเฮ็ดแล้วบอก
เจ้าก็จดไว้เฮ้ย เจ้าก็จดไว้
ก็มันหักฮู้อยากเฮ็ดไปยังอยู่อยากถ้าพอได้กินเงินรายมื้ออยู่ รายมื้อรายมื้อแต่ละมื้อเจ้าพอได้กินอยู่ แม่นบ่มันก็ยังได้เฮ็ดคือเก่า พอได้อุ้ยพอได้แก้พอได้ใช้ซื้อมื้อซื้อเว้นพอ
หาทางใหม่กินแล้วใส่เลยเว้ย หาทางใหม่ทางใหม่ใส่ซะก่อนแล้วเงินตัวนี้ก็เอาไว้ซะก่อนแล้ว
โอ้สิเก็บโฮมเงินตัวนั้นน่ะ
เออ แล้วมันจะฮู้จักว่ารายได้มันได้เท่าไหร่
เอาไปหาขี้ซี่มา
ปีหน้ามันสิจักเฮ็ดอีกบ่บัดนี้นะ
หาขี้ซี่เฮ้ย
แล้วหัวอีแม่
ยื้อไว้เด้อ
มีแต่นอนทั้งผัวทั้งเมียเต็มหัวอยู่
เฮ้ย
จื่อหยังจื่อไว้ อิหยัง
จื่อโฮมเงิน
กูย่านแต่ผู้มือแล้วเดี๋ยวนี้นะ กูบ่ได้อุกได้กูนะ เงินกูนะ เงินกินกูนะ บ่ได้ยากเลย กูบ่ได้ซ้อในน้ำหื้อครัวได้ กูเงินซื้อเงินกินกูนะ เออ กูย่างไป พวกข้าวกูมากูได้ดูได้ คันว่าอยากกินอยากใช้นะ อยากกินนะ มันจะไม่อันนั้น กูย่านแต่เพิ่นได้
บ่มีมาบ่จม
กูย่านแต่คู่มือได้กูนี่ อีหลีแม่ คือคู่มือนี่ คือเดี๋ยวนี้แหละ คือแต่ละมื้อคือจังซี่แหละ
แต่ละมื้อ
เออ จักหน่อยก็แน่ จักหน่อยก็แน่อยู่ซั่น เออ กูว่าแนวนั้นได้ กูบ่ได้ซ้อได้กูน่ะ บ่ได้ซ้อไผๆ เด้
ว่าต้นไม้ต้นเดียวกูก็ได้แล้ว ได้น้ำมัน
โอ้ย กูน่ะบ่ ขึ้นต้นไม้ต้นสองต้นก็ได้ แล้วจำกินในปากนี่
นั่นดิ
ไม่ว่านี่ยังได้ 50 เมื่อวานนี่นะ
อันเผาสวนน่ะก็ได้
กูก็ย่องโลดว่าติ เหลือมาบ กูหา
ข้าวเดียวได้ 50,000 เลยได้ บ้านนี่ก็ได้
กูหากินกูว่าติ กูก็สลองอยู่ผู้เดียว กูเหลือมาบแล้วติ หมู่ก็สลองงานบุญ กูก็สลองเรื่องของกูว่ามีความสุขแต่กูไอ้เจ้า
ไปกินข้าวอยู่ผู้บ่ หน้าหมอเกียม
อืม
หมอเกียม ไปฮอดพุ่นแล้วก็ขี้ชี้แล้ว เพิ่นเว้ากันก็ได้ยินอยู่ ชอบมึง ก็ขี้ชี้ เห็นอยู่ ก็ขี้ชี้
จักแล้ว
ใกล้ๆ กันนะ มันเลี้ยวขึ้นเทิงก็เห็นแล้วแหละ มือถ้าก็นั่ง
ใส่กันบ่
อยู่หน้าโคกยายเงิงพู้น
เออ
ว่าไอ้ตะเลิดเติดเติงไปก็ยัง
เข้าบาดเซ็ตตายบ่ ไปหาเข้ากันวะ
มาภาวนาเป๊ปซี่เพิ่นบัดลืมเอา ห่วย
นี่คือพ่อเว้ย โอ้ย ไว้อยู่หั่น เขาเบิดแล้วบ่จักไปเบิ่ง ห่วย เหลือแต่เหาะ ขี้มันอยู่หั่น
โลดบ่
คือมาอยากหายโลดบ่
ยังไม่ดียังเห็นแท้ว่ะ
เด้อ เฮาสิบอกเด้อ เจ้าไปขายขี้ซี่นะ ฮู้ว่าเจ้าของมักนะ ขายแล้ว แล้วบ่กินซะโตนั้นนะ แล้วซื้อเป๊ปซี่นะกิน มีแฮงอิ่มท้องกูว่า ซื้อนั่งกินอยู่ฮ้านปุกน้อยนะ
ดอกละกินอยู่ เทื่อก็ได้เทื่อละปองน้อยนะอยู่
เออ อยากขนมก็ซื้อกินอิ่มท้อง ไคกว่าดมควัน
มันก็ซื้อกิน
มันไคกว่าดมควันแล้วมันอิ่มท้อง อันน่ะดมซื่อๆ แล้วมันหากบ่อิ่มท้องนะ แล้วเพิ่นยังอยากกินอันอื่นอยู่คือเก่า กินก็บ่แล้วแทนข้าวอีก
สูบไปคู่มื้อคู่เทื่อได้แหละ นี่บางทีซ้ำสองสามมื้อพอเท่านึง
นั่นแหละ ไผบ่เห็นนำ
เออ สิเว้าอีกแน่ติ สิให้กินให้เจ้าเห็นอยู่คู่น่ะ ว้าว
ฮู้ว่าเจ้าของมักขายแล้วก็ซื้อกินอยู่พุ้น อยู่ฮ้านค้าพุ้น ขวดเท่าไร ขวดน้อย 20 บาทนึงเว้ยเด้
20 บาท
น่ะ ซื้อแล้วก็ย่องพุ้นแล้ว
บ่ได้ว่าจะให้ดอก ให้เอาไปเท่านั้นยาดอก บ่ได้ว่าให้ดอก นะ ของกิน ไผเห็นเขาก็กินแล้วนี่
หมายมันเพิ่นมื้อบุญมื้อศีลให้ลูกหลานเจ้าก็มาหลายเนาะ ว่าพื้น
ว่าให้ได้เดียว
คือข้าวโป้งข้าวปุ้นกัน สิมาถามหาสิมานะ มันก็บ่มีแล้ว เจ้าจับข่อยจับ หน่อยก็เป็นหลาย หลายก็เป็นหน่อยเด้อบาดนี่ ข้าวปุ้นจักโล 15 โลกับ 5 โล 6 โล 7 โลก็เบิดตั้งแต่รอบแลงแหละ ยังเหลือสองถุงก็พากันกินแล้ว ไผก็ดี ไผมาก็จับ เจ้ามาก็จับ เบิดเจ้า แซ่บบ่มัม หมากแตงอี่สีบ่สมบูรณ์หากหวานเนาะ มันบ่ได้ขมนะ หวานจะห่อยอยู่
ไปส่องงัวนี่
แตงพิการ
ตื่นนะ ตื่นเสียงเพลงขึ้น
แตงกระทุงเลย
มันตื่นเสียงเพลงมันบ่มา
เออ
กินยาลงไปเรียบร้อย เฮ้ย พ่อใหญ่เงี่ยงฉีดยาหวานใส่แล้วว่ะ
โอ้ย
ฉีดพัดโพเข้าไปใส่อีก นำเขาอีก ใส่บักเขียวไว้อีก นำเขาอีก บักหมากดกนำเขาอีก
บ่อนช่วยเขา ก็มาหาน้ำมันลีนใส่ มึงนู่นน่ะ ไว้จบดีเด้อกว่าพ่อมึง
น้ำมันลีน บ่อนช่วยเขาซุเพิ่น
โอ้ นะ น้ำมันน่ะ ยายอยู่ เฮ็ดหยังกะ โอ้ย
นี่ถืออีกแล้ว ยา ยา
ไปก่อนกูว่าซั่น
ลีนไปแล้วแม่ พ่อใหญ่เงี่ยง เจ้ายา เจ้าอย่าอยู่ เจ้าสิไปแล้วไป
จะระเบิดลงเด้อ
เออ จะระเบิดลงเจ้า
บอกหลายเทื่อแล้ว
เออ อีติดเอาไว้ได้
ติดเอาไว้ ติดไว้
มันเกือกขี้ดินนำ อันนี้เกือก บ่อนเค็ม บ่อนหยังก็ยังเอามาเกือก มันเข้าขี้ชนิดใครแหน่
ยา ยา
เบิ่งในกว่า
บอกหลายเทื่อแหละ
เบิ่งในกว่าอันจ่ม แม่นหยังอะนะ
สิลงห้อง
นี่น่ะ นี่จ่มฮ้ายผัวน่ะ ทั้งยิ้มทั้งหัว จักไผก็สิย้านเนี่ยว่ะ จ่มนำหัวนำ ฮ้ายนำ ฮ้ายเว้าอยู่หักหัว
ดอกกระแจอยู่นำอันนี้
หัว
เอาจ่มได้นี่น่ะนี่ ยายอยู่ไว้
แพ้ก็เก็บ
เก็บน้ำเมียนนั่น มาแล้ว เพราะว่าบักหมักบ่เมียน มันช่องมันใช่ แป้งละแป้ง แป้งละแป้งจักนี่ กูสิจุไฟถิ่มให้มันแล้วซะบ่
เดี๋ยวกูสิส่งให้ดอกสิ ส่งให้ทางอันน่ะเด้อ ทางข้อความ หม้อข้าวก็ยังบ่ทันสวยอะ จม ไปแอบเฮาก็ดีเดินทางลูก เมือ เมือ
ไปเฮาก็สิไปคือกัน
นั่ง นั่ง นั่ง
ต้มกบก่น
น่ะ หิวข้าวคือกันแล้วนี่ก็ได้
กินข้าวกินแกงหน่อไม้
นั่น อันนี้ก็เอาขึ้นมาไว้ ยักขึ้น ยักขึ้น
เฮ้ย ตัวมาบายน้ำมัน เพิ่นมาบายข้าวหม้อนี่
แทนที่สิสวยแล้วจังมาหาบาย
แทนผู้ยับไปช่วยอยู่ผู้ มึงดูมาบายน้ำมันนี่เต็มที่
บ่อยากสิเว้านะ อันผัวเมียครอบครัวผีบ้าเบิดซุคน พอส่ำๆ กัน
บอกให้ไว้ ไว้ มันก็ไว้ บ้านอึดบ่ไว้ จักไผสิล่ะ
ยาดูเดือด เงินซื้อข้าวก็เริ่มขาดเลย
โอ้จนดีใส่ปาก
ไปโอ้โห
น้องมั่งกับไปบัดมือบ่ หิวบ่ ตื่นนอนมาเลยให้ลงมากินข้าว
โอ้ยบัดเอามา
ไม่ ห่วยกูก็ลงมาแล้ว
อมแล้วบัดเอามากาด
แล้วก็ครับ อันเดียวกันแล้วครับกับอม
แม่ตุ้ย ไปเมื่อ กระทำเนาะ
เสร็จแล้วบัดนี้ ไปพี่น้องเอ้ย
อย่าพามืออะเต้
เมื่อก่อน โย่เสียยังให้กินเลยมาเมื่อวานยังหิวข้าวมื้อได้สาวเอ้ยมื้อนี้แหงเต็กแล้วเฮ้ยบนมือบุญซ้ำ